ตู้เย็นของท่านนะครับ มันจะไม่ค่อยปิดเลยครับ ปิด ปิดไม่ค่อยสนิทนะ บางทีปิดแป๊บ เปิด เปิด เปิดช่องฟิต ปิดช่องฟิตแป๊บ ไม่ดูดนะครับ ดูดหลุดออกมาครับ วิธีแบบว่าถ้ายังไม่ยังไม่เปลี่ยนลูกยางนะ แก้ไขบางทีก็อาจจะหายเลยก็ได้นะ ให้เราเอามือชุบน้ำเย็นนะครับ แล้วก็เช็ดที่ขอบเหล็ก เนี่ย ขอบเหล็กรอบเลยนะครับ รอบสี่ด้าน แค่นี้ครับ สี่ด้านนะครับ เนี่ยดูดแน่นตึ๊บเหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะบางทีบางทีปิดช่องฟิตปุ๊บปุ๊บอันนี้หลุดออกมาแล้วครับ อ่า นี่นี่ไม่มี ไม่มีขยับออกมาเลยครับ แน่นตับ ก็ใช้นะครับ ใช้น้ำเย็นนะ น้ำเย็นลูบๆน้ำเย็นลูบๆมาสี่ด้านอันนี้สกปรกนะสกปรกอย่างหนักเลยนะเนี่ยสกปรกจัดเลยนะครับ เล็บขูดๆนี่เอาเล็บหลอกขูดขูดขูดๆนะครับชุบน้ำเย็นชุบน้ำเย็นเอาเล็บขูดขูดนี่สกปรกขนาดเลยนะครับก็ปิดไปเนี่ยโอ้โห แน่นตึบเลยนะครับ ยิ่งตัวล่างยิ่งยิ่งแน่นตับเลยแต่ข้างบนยังไม่ค่อยสะอาดนะครับ ต้องเช็ดนั่นนะขูดให้สะอาดนะครับคราบนี่นะคราบเยอะจัดนะครับนี่ยังไม่หมดเลยนะเช็ดเช็ดคราบให้หมดนะครับคราบสกปรกนะสกปรกแท้ๆ